เมื่อเจ้าเหลียวเห็นบ่จ้าวอนัท อันนี้ก็แพงแพง นี่จ้ะหน่วยมัน เดี๋ยวเสียให้เบิ่งในหนังสือเด้อแป๊บหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้ะวอนัท นี่ในรูปมันก็สิเป็นจังซี่ นี่ เขาขายแพงก็อย่างเด้พี่น้อง ตอนนี้ยังเก็บบ่ทันได้ดอกจ้ายังบ่ทันถึงเวลาเก็บ เอาให้เบิ่งซื่อๆเนาะจ้ะเนาะว่าต้นเป็นแนวใด เห็นว่าจ้า ดกอยู่ แต่ว่าสิทันกะลอกบ่ ก็อาจสิเก็บอยู่จ้าแต่ว่าบ่เก็บหลายดอกย่ามหอดย่ามมันน่ะเนาะ เพราะว่าให้กระลงกระลอกเขากิน ถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้อง พี่น้องให้เบิ่งอันนี้ Lords and Ladies ว่าสั่นซื้อไหม นี่จ้ะ เพราะว่าช่วงนี้มันสิออก ย่างไปทางใดก็เห็นแดงใจวายอยู่ กินบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ เขาเฮ็ดเครื่องหมายกินบ่ได้ อืม นี่นี่ของจริงอยู่หม่องนี้จ้ะ งามงาม เอาให้เบิ่งซื่อๆจ้ะ บอกกล่าวเล่าแจ้งซื่อๆกินบ่ได้เด้อ พากันย่างมาพ้อต้นอันนี้จ้ะ ที่จริงต้นอันนี้มันมีอยู่ทั่วไปพี่น้อง เฮโซนัท นี่จ้ะ ยามมันแก่มามันสิเป็นจังสีเนาะจ้ะเนาะ เขาเช็ดเป็นถุงๆขายอยู่นำซูเปอร์มาร์เก็ต แพงๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งต้นจริงมันจ้ะ นี่จ้ะ ต้นจริงมัน เวลาเขาย่างนำป่านำดงน่ะเห็นสุหมองเอาโลด นี่จ้ะหน่วยมัน สิมีช่อละสองหน่วยสองหน่วยเป็นคู่คู่เด้อจ้ะเด้อ บ่ฮู้ว่าเฮาสิทันกะลอกบ่พี่น้องกะลอกชอบเด็ดกองไว้พื้นซะก่อนเด้ กัดเด็ดลงเด็ดลงกองเต็มพื้นดินแล้วก็ลงมา <laughs> มาเก็บเสียงที่หลัง ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ต้นมัน นี่ดกดีเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะเดี๋ยวย่างต่อว่าเฮาสิพ้ออีหยัง ไป หลายแท้ๆเด้อจ้าพี่น้องถ้าสังเกตเด้อเวลาเข้าป่าเด้อ ผู้ใดอยู่ ยู เค น่ะ หลายแท้ๆถ้าผู้ใดอยากเก็บว่าจ้ะ แต่ว่าสิทันกะลอกบ่ <laughs> กะลอกบอกไปซื้อกินเอาโลดอย่ามาญาติข่อยว่าติ เห็นบ่จ้ะย่างไปใส่กับพ่อแต่ต้นอันนี้โอ้ย แต่สะอ่อนแห้ง พากันมาย่างเลาะเบิ่งว่าสิได้อีหยังบ่มื้อนี้ พาเดินชมบรรยากาศพี่น้อง แดดดีดี ดอกไม้ก็งาม ดอกไม้ธรรมชาติเต็มอยู่จ้าเบิ่งนะ สวย เบิ่งนะมีแต่แนวเดียวพี่น้องเป็นตาสะอ่อนเนาะ หมากเฮโซนัท เดี๋ยวสิเบิ่งต้นอันนี้จ้ะพี่น้อง Blackthorn หรือเขาเจ้าเอิ้นสโลเนาะจ้ะ มากันนี่นั่น ถ้าสุกแล้วเนี่ยแม่จ้ะพี่น้อง ขั้นสุกแล้วเนี่ยเขาเอาไป เข้าไปมักกับอัน เหล้ายินนั่นแม่จ้ะ บ้านเฮาก็สิกินยินโทนิกมันว่าเขาเอานี่ไปมักกับยิน มันก็สิเป็นหวานๆเนาะจ้ะใส่น้ำตาลพร้อมแล้วก็ ไอ้ใส่ยิน มักไว้ จักเดือนก็บ่รู้บ่บ่เคยเฮ็ดแต่ว่า ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เข้าไปศึกษาเอาสิเบิ่งต้นมันสันดอกว่าจ้ะ มันมีอยู่ซุหม่องเด้อเต็มป่าเต็มดงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ต้นมันพี่น้อง นี่ นี่หน่วยมัน ยังบ่ทันสุกจ้ะ มันยังบ่ทันสุก เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้วเฮาสิมาเก็บกัน แล้วเฮาสิไปมักกับยิน พุ่นน่ะเต็มอยู่เด้อจ้ะเต็มป่าเต็มดงอยู่เด้อจ้ะพี่น้องผู้ใดอยู่ ยู เค เวลาเขาป่าน่ะสังเกตเบิ่ง เมื่อก่อนมันจะเป็นสีเขียวเฮาสิบ่สังเกตเห็นตอนนี้มันเริ่มสีม่วงแล้วมันสิเห็นง่าย อันนี้ก็ยังเบิ่งเขียวๆอยู่ จักหน่อยมันสิเป็นม่วงเข้มได้อจ้ะเด้อมันสิเป็นม่วงเข้มงาม คนเต็มอยู่ เก็บกันบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง ฝรั่งหมู่หมู่กันนี่แม่จ้ะเขาเจ้ามักแล้วเขาเจ้าเอาไม้ข่อยกิน มันมันสิเป็นหวานหวาน มันใส่ยินพอมันก็เมาเร็วหั่นแหล้ว กินเป็นช็อตแม่จ้ะ ดื่มเป็นช็อต ตอนแข็งเป๊ก เด้อจ้ะ เต็มอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เวลาพากันย่างกับปลา เบิ่งเต็มอยู่จ้ะ ศึกษาไว้ก็ดีม่วนดีจ้ะ เฮโซนัท จะแม่นหลายพี่น้องเอ้ย จะแม่นเต็มป่าเต็มดงอยู่ ย่างไปทางใดกับพ่อพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ เต็มอยู่จ้า อันนี้เฮโซ อันเมื่อกี้นี่สโล